ได้รับรางวัลลำดับที่ 3 ในการประกวดแต่งกลเด็กหญิงธีริศรามาเกิดป.5/2 ค่ะ ลำดับที่ 2 เด็กหญิงตีชยาหานสวัสดิ์ชั้นป.5/2 ค่ะ ลำดับที่ 1 เด็กหญิงกฤชพรเนตรมณีชั้นป.5/2 ค่ะ ขอบคุณท่านผอ.ค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ อาจารย์ดร.ธนวัฒน์ ศรีสิริวัฒน์รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนและประกันคุณภาพมอบรางวัลให้กับการประกวดจัดบอร์ดวันภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 ค่ะ นักเรียนที่ได้รับรางวัลในการจัดบอร์ดในวันภาษาไทยได้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 กลุ่มหนูมารค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตัวแทนออกมารับได้เลยนะคะ เป็นการมอบรางวัลนะคะสำหรับนักเรียนที่ได้รับการประกวดคัดลายมือวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ นักเรียนที่ได้รับรางวัลคัดลายมือวันสุนทรภู่ระดับชั้นป.1 รางวัลที่ 1 ได้แก่เด็กชายรพัฒน์ มันทการชั้นป.1/4 ค่ะ รางวัลที่ 2 เด็กหญิงชาธินีคำปานชั้นป.1/2 ค่ะ รางวัลที่ 3 เด็กหญิง ลักษมีฉัตรธีรประเสริฐศิษย์ชั้นป.1/1 ค่ะ ระดับชั้นป.2 รางวัลที่ 1 เด็กชายรพัฒน์มันทการ ขออภัยค่ะนักเรียนชั้นป.1 นะคะคัดลายมือวันภาษาไทยระดับชั้นป.1 รางวัลที่ 1 เด็กชายรพัฒน์มันรการชั้นป.1/4 ค่ะ อีกรอบ ค่ะลูกรับอีกรางวัลค่ะ รางวัลที่ 2 เด็กชายอภิสิทธิ์ขุนเสถียรชั้นป.1/2 ค่ะ รางวัลที่ 3 เด็กชายณภัทรเดือนดาวชั้นป.1/4 ค่ะ ณภัทรเดือนดาว รางวัลคัดลายมือวันสุนทรภู่ระดับชั้นป.2 รางวัลที่ 1 เด็กหญิงสิริกรมงคลชั้นป.2/1 ค่ะ รางวัลที่ 2 เด็กชายรัตนนท์ณน่านชั้นป.2/3 ค่ะ รัตนนท์ณน่าน รางวัลที่ 3 เด็กหญิงกัญญาณัทจากเพชรชั้นป.2/2 ค่ะ